สวัสดีครับชืูงกิกตินครับภูกิติมเออพาเวลนัเล่นนะครับวันนี้เรามาในบทบาทใหม่นะครับเรามาเป็นนักแสดสงศิษย์สาราตายแล้วใช่แล้วหนูก็มีนิกเนมใหม่ชื่อว่าอะไรนะคือผมเนี่ยไปเห็นคำสรรรพัพที่หลังจากปล่อย e ีหนึ่งศิษย์สาราตายครับผมเขาเลยหน้าพังกันหมดสวัสดละบาออผมก็เลยได้คำสับใหม่มาก็คือผมเนี่ยเป็นเหมยคนเซ็ทแม่คนสวย ก็เลยจัดเต็มมาให้เลยวันนี้คนสวยพอไหมจ๊ะคนสวยจริงเหมือนท่านซีอคุณเอสโซลลิสเลยแล้วพี่ล่ะแล้วพี่ล่ะพี่ยังไงดีคุณก็ต้องเป็นเค้กไงผมเป็นเวล่อ่าล้วถ้าเป็นเค้กแล้วต้องเป็นยังไงดีโคการเตะอ่าโคการเตะเค้กกามโตแล้วกันได้เลยได้ใช่งหวะก่อนจะมามนนี่เลยแมนนี่เลยใช่เพราะว่าเราฉีกกักทุกคนอยู่แล้วทุกคนงงกันหมดเอาเป็นเวส่วนผู้บริโภคแล้วกัน ถูกคุณต้องลองชิมอะไรใหม่ๆแล้วเดี๋ยวคุณจะติดใจนะจ๊ะกุณมิชกุณมิชเ้วรีบก่อนเลครับผมขำมากคนชมมากแบบต้อดูสนุกอ่านที่แตกกันยัง้างโอผมนั่งไล่ตั้งแต่วันที่มัน,นออนแอร์วันแรกคือมันฮาดวีที่ปล่อยผีกันไปวันนั้นหลังจากนั้นผมไปนั่งแบบดูในทธอแบบร์วิดเดอร์แบบรีนั่งคอมเมนต์อะไรกับแฟนๆจริงดีใจครับที่ผลงานที่เราตั้งใจทำกันมาบ สามสิบคิวแล้วแบบที่จริงมากกว่านั้นเยอะเพราะว่าเราพยียมไกลมาแบบสองปีแล้วสองปีแล้วก็ออกสู่สาธารณชนแล้วมีแบบคนนอกคนต่างๆมามุงแล้วก็มาเอาจริงแคบแค่พวกเขาอะเข้ามาดูซีดีของเราเยอะขนาดนี้เราก็ดีใจแล้วแล้วแล้วยังมีฟีดแบ็กที่ไปในด้านที่ดีแล้วก็แล้วก็มี มองอยากมองได้พี่อะไรอ่ะพี่อะไรอ่ะก็นอกจากที่มีแบบกระแสตอบรับที่แบบมากมายแล้วนะครับสะท้อนมาในหลากหลายมุมก็แบบเฮ้ยโปรดักชันเนี่ยโหสุดยอดนะมีแบบแต่งหน้าผีนะโครมากต่างก็เอาจริงเราดีใจแทนทีมงานเบื้องหลังเลยครับที่เขาก็เอาจริงเขาเต็มที่แบบที่สุดเลยว่าเขาเรียกว่าฟีดแบ็กเนี่ยของเรื่องนี้ทําให้เราแบบ จริงแบบใจฟูนะเพราะว่าทีมงานทุกคนเขาเขาก็เห็นกันแล้วแล้วเขาก็แบบดีใจมากๆที่ผลงานของเขาที่เขาพยายามทํามาตลอดประมาณเกือบปีกว่าเนี่ยมันออกมาดีมากๆโอ้แบบทีมพ็อทีมนักแสดงต่างๆทุกคนคือแบบเต็มที่กันมากก็ดีใจแทนพวกเขาแล้วเราก็จะเรามีโอกาสได้ไปยืนอยู่ตรงนี้เราก็จะพาเรื่องนี้ไปให้ได้ไกลที่สุดเหมือนกันครับเราก็จะสปอยว่าต่อไปจะเป็นอะไรบ้าง EP สองเมื่อวานเมื่อค่ไปเราก็ ก็พร้อมกันไปแล้วนะไม่มีแบบอะไรของมืงอมอะไรกงมกีแก้มันเถอะโว้ต้มหมีโอ้โหมันทวงคืนแก้มน้องทูบด้วยสารวัตรด,ดึงยืมหมดแล้วเนี่ยอยู่ที่ผมเออตัดสิก็เรีย้นะะจับหลังจากนี้ตอนนี้เนี่ยน,น้นยองทูบเขาได้รับตำแหน่งที่ึุษราทางวิญญ,ญาณมาเป็นที่เรียบร้อยอเขาก็จะเข้ามาช่วยทุกสารวัตรสืบคดีแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นที่ึกษาทางใจเร็วๆนี้ c o าม n g สู o n ไม่รู้าาีจะมตอนไหนีค้มันจะมาตอนไหนดีนนพีน้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรอดูดีพีนาคุณจะได้เห็นถึงคำว่าสินสาลาตายจริงๆ <S <S เพราะว่า EP สองเนี่ยมผมบอกแล้วว่าเราเนี่ยมาเสิร์ฟให้คุณฮอปให้คุณแบบจิกหมอนขาดแต่ว่าไปอยู่แบบฟิดหนัฟินสุดพอดีพอดีผมพอดีอยู่งานติ๊กตอกผมก็เลยเลื่อนติ๊กตอกไปเมื่อเช้าเห็นคนนั่งแบบจิกหมอนเออจิกหมอนอยู่ เขาต้มหมอนะไรบงคนอ่ะนั่นแหละครับบอกเลยว่า EP ต่อไปเนี่ยเป็น EP ที่เราเอาจริงมากๆแล้วทุกคนจะได้เจอกับคำว่าสยองขวัญของจริงเรียลแรงมากมันน่ากลัวมากเปนน่ากลัวจริงผมแอบไปดูผมยังปิดตาดูอ่ะแต่คุณกลัวผีไงก็ใช่ไงนี่เขาชวนกะตายนี้แล้วเราต้องห่อยไหมผมก็อไม่มีอะไรมากเวลาต้องพูดเพราะกลัวผีสารวัตรก็ต้องมาโอ้ต้องมาปอบ เพราะฉะนั้นก็คุณก็จะได้เห็นอีกมุมที่เป็นมุมแบบว่าบกป้องบอกป้องขั่ค่าใครจะแตกนะตน้นี้อ้เย้ตัวนี้ตัวนี้อี่เอาีสาี่สาใช่ป่ะอสาขอแบบสคำทีเลยด่้ทนแบบว่านับมันรอเลยสคำผีทั้งตอนผีทั้งตอนเออผีไม่มัวหัว ภาพกระผีที่มาไม่เป็นีไม่ท่าไงเออสามคำนี้เลยพี่ว่าสานนี้ก็ทุกคนเด็าอยากดูแล้วอยากดูนะบอกเลยว่าคุณหาหาคู่ดูไว้ด้วยก็ดีหรือหาเพื่อนดูเพราะว่ามันนั่งกลัวเกินคนเดียวเนี่ยมันอาจจะอาจจะมีคนมานั่งข้างไม่รู้ตัวเออเนี่ยพี่กำลังจะบอกว่าหนูบิวไว้เยอะ แต่หนูกลัวผีมากๆไงคนเขาอาจจะไม่ได้กลัวขนาดนั้นอ้าวผมรู้ใจผมมีคนมาหมีเขาชอบบอกว่าโอ้ผมกลัวผีแต่ก็มีสารวัตรอยู่ข้างผอมีเขาไม่มีเขาเจอแต่ผีไม่มัวแต่เราเดี๋ยวเราดูที่กันจะไป EP3 แน่นอน EP3 เนี่ยคุณก็ต้องมาปกป้องผมแน่นอนไม่งั้นเนี่ยผมจะกิดเฮ้ยเลยหรอ ปีหน้านะครับปีหน้าคุณก็ยังเห็นสิ่งสาระาตายของพวกเรานี่แหละเพราะว่าเราออนข้ามปีกันไปเลยเนนให้ทุกคนดูได้ตลอดปี <c oughs> แล้วก็แบบข้ามปีด้วยความสุขและความน่ากลัว <c oughs> และความหอพอาจจะเปลี่ยนอาชีพนะปีหน้าเราว่ากันโอ้แล้วก็ล่าสุดนะครับกำลังจะปล่อยเพลง O S C ที้ทุกคนได้ฟังกันไปตามแบบตามงานไร้วก็คือเพลงภานาเป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราสคนครับ ก็กำลังจะปล่อยก็ฝากติดตามได้ท,ทุกสตรีมมิ่งครับโอ้สตรีมมิ่งแพลตฟอร์มและซีรีส์สิงสารนาตายของพวกเราครับเรากำลังจะได้ดูนะครับ EP 3ในวันศุกร์ที่ศุกร์ที่อาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์หน้า, <c oughs> นาวันศุกร์หน้านะครับ4ี่ทุ่มครื่งทังช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูเวอร์ชันออนไลน์ประมาณคัทไอที่ไอชินี่หรือว่า iq.com ที่เดียวเท่านั้นจะ้ะที่เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ผีไม่มัวก็หาซะเออหาซะโอ้โหสักท่อนเลยอ่ะ ต่ครูเนอะไรนะเรี้ยกอะไรพี้ยง้เพี่ยงเธี้ยง่พี้ยงเพียไเ่ี้ยงเพี้เพียเพ้เล้ยงเ้องแล้วงเะร้ยงรพ้ยงเพ้ยงเพ้ยจเงเะจัง้งเพ้ยเ้ยงเเ้เยครับ้เย